คู่นี้ ถือว่า ไง มีเหมือนกัน
แน่นอนคู่นี้นะครับ ขอเสียงเลยครับ
ขอเสียงหน่อยครับ โอ้ยผู้ชมก็ยังเหนียวแน่นไหม
ครับตอนนี้ มวยเริ่มแล้วนะครับใครทำอะไรอยู่ใครเข้าน้ำใครเติมใครอะไรอยู่นะครับมวยเริ่มแล้วนะมาดูกันได้นะคู่นี้คู่เดือดด้วยนะครับผม
พลาดคู่นี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ
บอกเลยอย่าดูที่ร้านเลยครับ มา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mr. Fight on Tour ภูเก็ต ขอบคุณสถานที่โรงแรมบียอนป่าตองนะครับผมทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ เอ้กูทำไม่ได้เสียงกูแหกแล้ว ไม่ทางไหนครับผม
มิสเตอร์ไฟครับผม
ขอเสียง Mr. Fight นะครับ
มาจากเพจมิสเตอร์ไฟ
เงียบกริบเลยอ่ะ
เหมือนมีคนรอยาว
คนรอกันที่เยอะเนี่ยโอเค ฝั่งมือนี่แหละครับ ฮะ เลียวครับผมมาไหนครับ ภูเก็ตนี่แหละครับโอ้ยโปรไฟล์ต่อยมวยอันนี้คู่นี้อาชีพทั้งคู่นะผม คู่นี้อาชีพทั้งคู่นะไม่มีใครคือเป็นนักมวยทั้งคู่นะผมคู่นี้สามคนนะ1 ยก 3 นาทีอ่ะขมุมครับผมขมุมครับ ฝากให้ผู้ใหญ่กบครับผม
โอเคครับยินดีครับ คู่นี้นะครับกติกามวยสากลนะครับ
พร้อมนะ เวลาพร้อมไหม
เวลาพร้อม
จบ
เป็นมวยทั้งคู่นะครับคู่นี้ อย่ากระพริบตาเยอะนะครับท่านผู้ชม ดูหมัดเด็ดๆของไม้โทนะครับ นี่ไม่ธรรมดา เจ้าทีมเป็นยังไง คู่นี้นะครับเป็นมวยทั้งคู่นะครับและเป็นระดับฝีมือด้วย เราได้มาชมสดๆอย่างนี้ข้างๆเวทีถือว่า เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ผมมวยต่อครับ โอ้โหตัดท้องไป หรือว่าไง หรือว่าไง ไม่โทรทักทายมาแล้ว นี่ มีเหมือนกัน ลุยกันต่อครับไม่โทรพี่เอามาคัดนะ1-2ไป ฮุกซ้ายครับไม่โทรฮุกซ้ายสวยๆไปสองหมัด เอามีเลือดมีเลือด นี่ จะมีเลือดออกมาครับแต่นักสู้นะครับเลือดนักสู้เลือดก็ไม่กลัว มีเลือดก็บ้าเลือด นี่เหลือ1-2ไปครับ ขวาคล้องไปครับแย่ครับ
แยก นะครับ จบ
ตบคนละตบล่างนะครับไม่โท ออกเป็นชุดนะครับ เดี๋ยวก็ยังป้องกันตัวได้นะครับยังไม่โดนเต็มๆนะครับเกมเปิด 100% นะครับ ตัวนี้ไม่มีดูเชิงนะครับมาถึงก็ลุยเลย ไม่โผล่มาทัดนะครับสวยครับมานี้ เดี๋ยวดูจังหวะอยู่นะครับเพื่อที่จะตอบโต้ไม่โทรไปบ้างนะครับ มีล่างมีบน โอ้ยไม่มีความ ไหวแล้วครับสู้กันต่อครับ เฮ้ย มีออกมา1-2ครับ หุกสายพาไปแล้วไม่โผล่มาเป็นชุดเลยครับตัดล่างตัดบน โผล่มาเป็นชุดอยู่นะครับ หลิวแล้วโผล่ท่าแล้ว 10 วิสุดท้ายแล้ว ครับ ช่วงในท้ายเกมแล้ววัดกำลังกันแล้วนะครับไม่โทรยังมาเป็นชุดอยู่หรือว่าไงตัดไปแล้ว มายังเสียชื่อเจ้าถิ่นครับ ไม่โทรยังมาอยู่ครับ1-2ขอเพชรบอล
โอ้โหสุดยอดทั้งคู่คู่นี้ แข็งทั้งคู่เลยแต่อาจจะคนละทางนะคนนี้เขาน่าจะถนัดมวยไทยนะอยู่แล้วใช่ไหม โอเควันนี้ก็ถือว่าต่อยกันได้มันทั้งคู่แล้วครับ
เหนื่อย
เหนื่อยเลย
เหนื่อยพี่ขนาดพี่เขายังพี่เขาเก่งมวยไทยนะครับขนาดทางมวยไทยผมถนัดสากล
เป็นไง
ใช่ครับพี่เขาเก่งเขาเก่ง
โอเคครับผมขอบคุณนะคู่นะครับ
ครับคู่นี้ครับ
เอาไว้มวย
สวัสดีครับประชาสัมพันธ์นะครับผม
ไอ้มวยคนละทางเฉยครับผมโอเค
ใครที่มีฟันยางที่ยังไม่ได้ต้อง รบกวนมาเจอผมหน่อยนะครับผม ใครอยากขายฟันยางต่อนะครับ